สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love 4 Server ทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ รายละเอียดการอัปเดตของ C นะ โดยอ้างอิงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ดังนั้น ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลคาดการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากจะดูรายละเอียดของ C Server จริงๆ ก็ให้ติดตามจากประกาศทางการของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับสำหรับข้อมูลการอัปเดตนะครับ ในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ของ C Server นะ รวมถึงเซิร์ฟเวอร์อื่นๆด้วยนะครับ ที่มีคนไทยเล่นอยู่นะ การอัปเดตของมันนะก็จะเริ่มต้นด้วย Hero Class นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะ ก็จะเป็น Hero Class แมวน้อยนะครับ สาวสวยที่ชื่อว่าอารีเนียนั่นเองหรือเอลิเนียนะครับสำหรับ Hero Class ตัวนี้นะ ก็จะเปลี่ยนอาชีพมาจากโดลัมนะครับ ตามสายนี้เลยนะที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็มาถึงคลาส3ของโดลัมแล้วนะ ก็สามารถแยกสายมาเป็น Hero Class เพื่อเปลี่ยนอาชีพได้นะ รายละเอียดของอารีเนียก็จะมีไอเทม Exclusive ให้นะครับนะหรือไอเทมพิเศษนะที่ได้จากการทำภารกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่าน dungeon นะอัพระดับของ main skill นะครับถึงเลเวล7นะรวมถึงกำจัดผู้เล่นใน guild war ด้วยนะครบ 200 คน ดังนั้นถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ให้มาทำภารกิจตรงนี้เลยนะครับ เพื่อรับไอเทมสุดพิเศษสำหรับอารีเนียโดยเฉพาะนะคุณสมบัติเบื้องต้นของอารีเนียนะครับ ก็จะไปทางสายกายภาพนะ นั่นก็คือสิ่งที่เพิ่มการสร้างความเสียหายให้กับอารีเนียนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติพลังโจมตีทางกายภาพ พลังโจมตีเวทมนต์นะการสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ เจาะเกราะทางกายภาพโจมตีทะลุพลังป้องกันทางกายภาพโบนัสการสร้างความเสียหายทางกายภาพ และก็โบนัสการสร้างความเสียหายด้วย skill นะครับ รวมถึงการสร้างความเสียหายด้วย skill ด้วยที่ จะเพิ่มนะครับ การสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายหรือศัตรูนะครับเมื่ออารีเนียใช้ skill นะครับหรือ ใช้การโจมตีปกติทั่วไปนะ คุณสมบัติดังกล่าวที่แนะนำไปเบื้องต้นนะครับก็ จะทำให้ เป้าหมายหรือศัตรูที่อารีเนียโจมตีนั้นได้รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับ skill โจมตีของอารีเนียนั้นนะก็จะมีอยู่2 skill หลักๆนะครับนั่นก็คือ skill ดาวตกแล้วก็ skill มังกรนะครับนะ นอกนั้นก็จะเป็น skill สนับสนุนอารีเนียเป็นหลักนะครับนะอย่างเช่น skill โล่สายรุ้งนะครับแล้วก็ skill เปลี่ยนธาตุนะเปลี่ยนธาตุของ พลังโจมตีนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับสำหรับอารีเนียนะอารีเนียสามารถ ครอบงำนะครับครอบงำ สมาชิกในปาร์ตี้ได้นะ แล้วก็ มังกร ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของอารีเนียเองนะครับนะ เมื่ออารีเนียครอบงำแล้วนะจะทำให้อารีเนียนั้น ได้รับสถานะ อมตะนะครับ ตลอด การคงอยู่ของ มังกรหรือสมาชิกในปาร์ตี้ที่ถูกครอบงำนะครับ แต่ว่าถ้าหากสมาชิกในปาร์ตี้ที่ถูกครอบงำหรือมังกรได้ ตายลงไปหรือ HP หมดเนี่ย เอฟเฟกต์อมตะนะครับ ก็ คงอยู่แค่3วินาทีเท่านั้นนะครับหลังจาก ผู้ที่ถูกครอบงำตายลงไปนะ ดังนั้น ก็รักษาชีวิตนะครับดีๆนะให้กับมังกรของตัวเองแล้วก็ สมาชิกในปาร์ตี้ที่ถูกครอบงำนะครับ เมื่อเรารักษาได้แล้วนะ ก็จะทำให้อารีเนีย สามารถ คงอยู่ในความอมตะได้ตลอดไปนะครับ การมาของอารีเนียนั้นนะก็จะมีการ์ดใหม่นะครับซึ่งเป็นการ์ดประจำตัวของอารีเนียเองเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือการ์ด ใบนี้นั่นเองนะ สำหรับการ์ดอารีเนียนั้นนะครับก็จะเป็นการ์ดที่ สวมใส่ในส่วนของ armor นะหรือเกราะป้องกันนะครับ วัตถุดิบที่ ใช้นะครับในการผสมการ์ดนะก็จะมี การ์ด3ใบตามนี้นะครับ นี่นะก็จะมีการ์ด3ใบดังนั้นถ้าใครอยากได้การ์ดอารีเนียเอาไว้ใช้งาน ก็เตรียม การ์ดที่เป็นวัตถุดิบหรือส่วนผสม3ใบให้พอนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีการเปิด แผนที่ใหม่นะแล้วก็เนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือการมาของแผนที่และเนื้อเรื่องในส่วนของกิฟเฟเนียนั่นเองนะครับ สำหรับการมาของกิฟเฟเนียนั้นนะผู้เล่นจะได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะ ลำดับแรกนะครับที่ผู้เล่นจะได้กันนะ กับ การมาของ กิฟเฟเนียนะครับนั่นก็คือ costume ใหม่นะ เมื่อผู้เล่นนะครับทำ quest หลักนะทำภารกิจของ กิฟเฟเนียเสร็จสิ้นนะครับก็จะได้รับ costume ใหม่นะครับตัวนี้นะ ได้รับฟรีๆเลย1ตัวนะครับ ก็จะเป็นสีดำสลับแดงนะครับน่าสุดเท่นะ คุณสมบัติของมัน ที่จะได้รับก็คือว่าฝากสมุดเนี่ยจะได้รับ Max HP บวก30นะครับนะ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็น รางวัลจาก การเก็บแรงอีกแล้วนะครับนะ การมาของกิฟฟเนียเนี่ยก็คือว่าผู้เล่นก็จะต้องทำภารกิจ ประจำวันนะครับ ในแผนที่กิฟฟเนียนะ เพื่อเก็บแต้มเพิ่ม rank ของตัวละครนะครับนะก็จะมีตั้งแต่ rank 1จนถึง rank 25นะครับ โดยทุก rank ก็จะมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับให้ผู้เล่นได้รับกันนะอย่างเช่นดอกม่วงนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นขวด สีม่วงที่เป็นขวดเสริมพลังให้กับ อาวุธแล้วก็เครื่องประดับนะครับของตัวเองนะ นอกจากนั้นก็จะมี แป้น อุปกรณ์ส่วนหมวกนะครับเฟอร์นิเจอร์นะแล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจนะ สำหรับผู้เล่นที่ต้องการไอเทมจาก rank นะครับก็ อย่าลืมนะทำภารกิจประจำวันในกิฟฟเนียกันด้วยนะ ทีนี้ เราไปดูแผนที่ของกิฟฟเนียกันดีกว่านะครับ ผู้เล่นก็สามารถวาร์ป เข้าแผนที่กิฟฟเนียได้จากคาฟ้านะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอ แผนที่วาร์ปนะไปกิฟฟาเนียนะครับ แผนที่ในส่วนของกิฟฟาเนียนะครับแผนที่ที่ 1 ที่เป็น PVP แผนที่ที่ 2 ที่เป็น PVE นะครับ ใน 2 แผนที่นี้ผู้เล่นสามารถวาร์ปได้เลยนะไม่ต้องทำภารกิจอะไรนะครับ แต่ในส่วนแผนที่ที่3นะทางล่างสุดนี้นะ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องทำ quest เนื้อเรื่องของกิฟฟาเนียก่อนนะ มันถึงจะเปิดให้ผู้เล่นวาร์ปเข้าแผนที่ได้นะครับนะ แต่ทีนี้ เดี๋ยวเรา ไปดูส่วนหลักกันนะครับในแผนที่กิฟฟาเนียนะประเภท PVE และก็ PVP กันนะ เมื่อเราเข้ามาในแผนที่กิฟฟาเนียประเภท PVE แล้วนะ ก็ มีสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องรู้กันนะครับนะ นั่นก็คือภารกิจที่ผู้เล่นจำเป็นจะต้องทำประจำวันนะมันก็ จะขึ้นภารกิจประจำวันนี่นะครับขึ้นมาในแท็บ quest ทางด้านขวาของจอ ใต้แผนที่ minimap ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือภารกิจที่ผู้เล่น จะต้องทำทุกวันนะครับเพื่อ เก็บแต้มเก็บคะแนนอัพระดับ rank นะครับของ ตัวละครของตนเองนะ อ่ะทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดนะครับในแผนที่กิฟฟาเนียประเภท PVE กันนะ ในแผนที่กิฟฟาเนียประเภท PVE นะครับและ PVP นะ แผนที่นี้มันจะเหมือนกันทั้ง2ประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น PVE หรือ PVP นะ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในแผนที่กิฟฟาเนียประเภท PVE นั้น จะมี monster นะครับ แล้วก็ผู้เล่น สามารถเข้าร่วมได้ สูงสุด 12 คนนะครับต่อ 1 แผนที่นะ ส่วนในแผนที่ประเภท PVP นะครับแผนที่กิฟฟาเนียประเภท PVP ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมได้สูงสุด 48 คน ตอนนี้เราสลับมาอยู่ในแผนที่กิฟฟาเนียฝั่ง PVP กันบ้างนะครับนะ ก็ตามที่บอกไปตอนต้นนะว่าภารกิจประจำวันที่เราจะต้องทำนั้นนะ เราสามารถทำได้ทั้งในแผนที่กิฟฟาเนียประเภท PVE แล้วก็ PVP นะครับ ซึ่งภารกิจมันก็จะสำเร็จเหมือนกันหมดนะ ในแผนที่กิฟฟาเนียฝั่ง PVP นะครับก็ตามชื่อมาเลยนะ ผู้เล่นในแผนที่นี้สามารถรองรับได้สูงสุด 48 คน เมื่อผู้เล่นวาร์ปเข้ามาในแผนที่กิฟฟาเนียประเภท PVP แล้วนะครับ ตัวระบบของแผนที่ประเภท PVP นี้ก็จะส่งผู้เล่นนะ เข้า ฝั่งสีฟ้านะครับ แล้วก็ฝั่งสีแดง โดยแต่ละฝั่งนั้นจะรองรับผู้เล่นได้สูงสุด 24 คนด้วยกันนะครับ ดังนั้นถ้ารวมทั้ง2ฝั่งแล้วนะ ที่เป็นฝั่งสีฟ้าแล้วก็สีแดง ก็จะรองรับผู้เล่นได้ สูงสุด 48 คนด้วยกัน ก็เข้ามาในแผนที่ก็ เพื่อต่อสู้กัน ฆ่าฟันกันนะ เพื่อ แย่งจุดภารกิจนะครับ นะตามจุดต่างๆที่มันอยู่ในแผนที่นะครับ นะ สุดท้ายนะท้ายสุดก็ตีบอสในแผนที่นะครับ ฝั่งไหน ตีบอสให้ เลือด HP น้อยที่สุดนะครับ หรือตายไปนะฝั่งนั้นก็จะชนะนั่นเองนะครับนะ สำหรับการทำภารกิจนั้นใน แผนที่กิฟฟาเนียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝั่ง PVE หรือฝั่ง PVP นั้นก็ไม่ได้ยากนะครับทำได้ง่ายๆเลยนะ คราวนี้เรามาอยู่กันในแผนที่ของ Void Rim กันบ้างนะครับ การอัปเดตครั้งนี้จะมีการเพิ่มการ์ดจากต่างโลกนะครับ ให้กับบอสใน Void Rim นะ สำหรับ patch ของอารีเนียนี้ก็จะมีการเพิ่มการ์ดจากต่างโลกให้กับบอส 2 ตัวนะครับ บอสตัวแรกก็จะเป็นบาโฟเมตตัวนี้นะครับนะ ส่วนบอสอีกตัวก็จะเป็นพิโอนินะครับนะ ซึ่งรายละเอียดคุณสมบัติการ์ดนะผู้เล่นก็ สามารถดูได้ใน community ของทาง Free Server นะครับน่าจะมีการทำข้อมูลไว้แล้วล่ะนะครับ สุดท้ายนะครับที่จะแนะนำกันนั่นก็คือกิจกรรม Return นะ สำหรับกิจกรรม Return นะครับใน Free Server ก็ต้องบอกก่อนว่า ให้ผู้เล่นดูการประกาศทางการจาก Free Server เป็นหลักนะครับ ในส่วนของผมนั้นผมก็แค่แนะนำหรือ คาดการณ์ล่วงหน้านะครับ สำหรับกิจกรรม Return นั้น นะที่อาจจะอัปเดต เข้ากับ sea นะ ในสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ กติกาของมันนะผู้เล่นก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วล่ะนะครับ มันก็จะบอกว่า ถ้าผู้เล่นยังไม่เคยเข้าร่วมเลยนะครับ ในข้อแรกนะ จะต้องไม่ล็อกอินนะครับ มากกว่า 30 วันนะแล้วก็มีตัวละครเลเวล100นะครับ ในบัญชีของตัวเองหรือใน ID ของตัวเองนะครับ ในข้อที่ 2 นั้น ก็คือว่าถ้าผู้เล่นที่เคยเข้าร่วมแล้วนะครับ และอยากจะ เข้าร่วมอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ จำเป็นจะต้อง หยุดล็อกอินนะครับ มากกว่า 45 วันนะ ถึงจะ มีโอกาสได้รับการเข้าร่วมกิจกรรม Return นะครับนะ ก็ขอย้ำอีกทีนะ กิจกรรม Return อันนี้ เป็นสิ่งที่ผม คาดการณ์แล้วก็คาดเดา ส่วนตัวเท่านั้นนะครับนะ ก็ต้องไปดูรายละเอียดจากการประกาศของ Sea Server นะครับว่า จะมีอัปเดตเข้าไปหรือเปล่านะ สำหรับการแนะนำข้อมูลการอัปเดต ของ Sea Server นะครับ ที่เป็นการคาดการณ์คาดเดาส่วนตัวของผมนะ ก็มีแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ